วันนี้มาทำอะไรบ้าง isuzu หนึ่งจุดเก้า
ท่อเดิมลูกค้านะคะ ยิงสดออกท้ายไม่มีหม้อพักเลย เสียงดังแน่นอนนะคะ เสียงดังแล้วก็ปลายจะไม่ไหลนะคะ
อีกเดือนเดียวก็ปีใหม่แล้วรีบมาทำท่อกันนะคะ อันนี้มาใส่แคทโม แคทโมกับแคทจริงแยกไม่ออกนะคะ ถ้าไม่ถอดออกมาดู
แคทโมนี่มาของทางร้านนะคะ ส่วนท่อนกลาง ท่อนกลางกับพักท้ายลูกค้ามาเองนะคะ มาแล้วให้ช่างผ่า ผ่าแล้วก็ติดตั้งนะคะ นี่ค่ะ มองอย่างนี้จะไม่เห็นแผลนะคะ ถึงผ่ามีแผลก็จะไม่เห็นแผลนะคะ เพราะว่าแผลจะอยู่ข้างบน มองข้างล่างจะไม่เห็นแผลนะคะ
แผลจะอยู่ตรงนี้ แผลอยู่บนนี้
อ่า แผลจะอยู่ข้างบน ถ้าไม่มุดขึ้นไปดูจะมองไม่เห็น มาฟังเสียงนะคะ เงียบกริบ เงียบกริบ
ผ่าพักเดิมไม่ต้องกลัวดัง ไม่ดังแน่นอน เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอบคุณค่ะ